สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการ Revert Version ของ Adobe Fresco นะคะ การ Revert Version ก็คือการกู้คืน History นะคะ ตามเวลาที่ทางแอปพลิเคชัน Automatic Save ให้กับเรานะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาที่จุด สาม จุดนี้ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะคะ Revert Version History คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทางโปรแกรมก็จะให้เราได้เห็นถึงช่วงเวลานะคะ ในวันนี้หรือว่าของเวลาของเมื่อวานหรือว่า last week นะคะ ก็คืออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็จะมีช่วงเวลาต่างๆที่ทาง Fresco ก็ได้ Automatic Save ให้กับเรานะคะ แล้วก็เลือก back ตามช่วงเวลาที่เราต้องการได้เลย วิธีก็คือเราเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการ หรือว่าเวอร์ชันที่เราต้องการที่จะกลับสู่เวอร์ชันนะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม สาม ปุ่ม เราสามารถที่จะตั้งชื่อเวอร์ชัน History ในช่วงเวลานั้นได้ หรือว่าเราเลือก Revert หรือว่ากู้คืนไฟล์นะคะ ในช่วงเวลาที่เราต้องการได้ ก็เป็นวิธีที่นำเราย้อนกลับหรือว่า Reback หรือว่าเป็นการกู้คืนไฟล์ที่เราต้องการที่จะย้อนในช่วงเวลานั้นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ